เพลงต่อไปเป็นเพลงเบื่อกันยังคะ ใกล้จบยังเนี่ย เอ้า เพิ่งเริ่มเหรอเพลงต่อไปเป็นเพลงของคนที่ ปากไม่ตรงกับใจ ใครปากไม่ตรงกับใจมั่งบอกว่าไม่รักเขาไม่รักเขาอยากให้เขาไปเจอคนดีๆแต่จริงอยากได้จะตาย ใครเป็นมั่ง เธอ ไม่ต้องรักกัน ให้ความสำคัญ ไม่อยากเป็นใครเรื่องเล็กก็แค่เท่านั้นไม่คิดไม่ฝันเป็นคนของเธอ ได้ทำเพื่อเธอ แค่ได้รักเธอ ไม่อยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่าเธอให้รักกับเขานานๆพูดไปอย่างนั้นเอง พูดไปอย่างนั้นเอง พูดให้มันดูดีไปอย่างนั้น อันที่จริงอยากให้เธอสนใจ อันที่จริงไม่อยากให้เธอใกล้ใคร เห็นแล้วอิจฉามันอิจฉา หัวเธอในใจ อันที่จริงอยากจะอยู่ข้างเธอ อันที่จริงไม่อยากให้ใครใกล้เธอ ฉันได้แต่เพ้อได้แต่ฝัน ว่าฉันไม่ตรงกับใจ ไม่มีใครเป็นเลยเหรอ เอ็มเป็นคนเดียวเหรอ มีคนให้หวยขอบคุณค่ะ ฉันโกหกเธอ อยากให้เธอสนใจ อันที่จริงไม่อยากให้เธอใกล้ใคร เห็นแล้วอิจฉามันอิจฉา หัวเธอในใจฉันโกหกเธออันที่จริงอยากจะอยู่ข้างเธอ อันที่จริงไม่อยากให้ใครใกล้เธอ ฉันได้แต่เพ้อได้แต่ฝัน ปากฉัน ไม่ตรงกับใจ โอ้โอ้ ไม่ตรงกับใจ โอ้โอ้ สรุปไม่มีใครปากไม่ตรงกับใจเลยที่ที่นี้ รักไหมคะ อันนี้พูดตรงไหม